สิ้นแล้วบรมครูดนตรีอีสาน อาจารย์หนุ่มภูไทในวัย 73 ปี สิ้นแล้วบรมครูดนตรีอีสาน อาจารย์หนุ่มภูไท หรืออาจารย์เรวัต สายันเกนะ จากไปอย่างสงบในวัย 73 ปี ด้วยโรคมะเร็งในสมอง เมื่อเช้าวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมา ที่บ้านหนองสะพัง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ก่อนที่ศิลปินมรดกอีสานอย่างอาจารย์หนุ่มภูไท รักษาตัวในโรงพยาบาลแต่กลับมาพักฟื้นที่บ้านที่จังหวัดกาฬสินธุ์และอาการทรุดหนักจนจากไปอย่างสงบในที่สุดเหลือไว้เพียงผลงานอันล้นคุณค่าการเรียบเรียงดนตรี เพลงหมอลำลูกทุ่งอีสาน ลูกทุ่งกลางที่โด่งดังเป็นอมตะนับไม่ถ้วนในวงการ ครอบครัวได้ตั้งศพอาจารย์หนุ่มภูไทบำเพ็ญกุศลที่บ้านหนองสะพัง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์กำหนดฌาปนกิจวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาเวลา 13 นาฬิกา ณ สุสานบ้านหนองสะพัง จังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยผลงานด้านเรียบเรียงดนตรีของบรมครูดนตรีอีสานอาจารย์หนุ่มภูไทที่สร้างสรรค์ให้ลูกทุ่งหมอลำมีมากมายนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นผลงานของหยาดนภาลัย หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ สั่งนาง จดหมายผิดซอง โบรักสีดำ ตามใจแม่เถิดน้อง อดีตรักวันเข้าพรรษา น้ำตาหล่นบนที่นอน วอนพี่มีรักเดียว ชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้ แพ้รบสนามรักและอื่นๆอีกมากมาย อาจารย์หนุ่มภูไทได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานจากการเรียบเรียงเสียงประสานดีเด่นในเพลง หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ หลังข่าวการจากไปของอาจารย์หนุ่มภูไทแพร่สะพัดโลกโซเชียล มีครูเพลงศิลปินหมอลำลูกทุ่งทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังในร่วมโพสต์ไว้อาลัยขอให้ดวงวิญญาณของท่านไปสู่สวงสวรรค์ข่าวป้านีขอแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ และที่สำคัญข่าวป้านีขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของอาจารย์หนุ่มภูไทให้ก้าวผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้านี้ในเร็ววันนะครับ ในวันนี้สวัสดีครับ